เวลาที่ผู้แทนพระองค์เดินทางมาถึงคือประมาณ 10 นาฬิกา เราจะต้องเตรียมสแกนนะครับนะผ่านเกตเวย์จากสำนักพระ ก็จะสามารถมีชีวิตและทำให้ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขอบคุณมาก
กดอะไรไม่รู้มันเคลียร์หมด แน่นอน
2 2 2
เออได้ได้ได้
7
เพราะประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดย การสนับสนุนนะวันนี้คือวันของเขานะครับนะแล้วก็วันนี้ครับนะ One Stop Service ครับนะศูนย์ คูปองนะครับ ซักซ้อมขั้นตอนตอนเข้ารับประทานโล่นะครับนะคนพิการดีเด่นนะประจำปี 2500 นี้เป็นปีที่ 52 นะครับนะคอนเซ็ปต์
7 8 14 15 16 เคโทนนี้ได้ 1
พร้อมขั้นตอนสำคัญนะครับนะ ขั้นตอนในการเข้ามอบของที่ระลึกนะครับเข้ากัน ในการเข้า
ไม่แต่ต้องยืดตัวเตรียมตัวแล้ว คุณยาเอานี่ไหม
ครับขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้แปดนะครับเมืองทองธานีครับ
จะบ้า
นะครับมาประจำตำแหน่งนะครับนะขออนุญาตปกที่ 11 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีครับ นางยุวดีและกรรมการจัดงาน รอรับผู้แทนพระองค์นะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีรอเข้าอาคารผู้แทนพระองค์เข้าห5ผู้แทน นะครับและนะครับโซน ณเวลานี้เลย
1 2 3 4
มารับแมสได้นะครับ เพราะว่า 13 ก็งานจัดงานคนพิการโครงการนะครับนะเป็นการจัดงานพิการครั้งที่ 52 เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก
27 28 9
ที่เป็นแรงบันดาลใจตรงเวลานะครับนะ 9